สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง VIU นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Numbers นั่นเองนะครับ
그놈도 여기 어딘가에 반드시 있다. Numbers 6월 첫 방송.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Numbers นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของจางโฮอูที่รับบทโดยคิมมยองซูนักบัญชีหนุ่มวุฒิมัธยมปลายคนแรก ที่ได้เข้ามาทำงานในแทอิลการบัญชี บริษัทอันดับต้นๆของประเทศ เพื่อมาแก้แค้นให้กับผู้มีพระคุณของเขา ที่ถูกบริษัทนี้ทำให้ล้มละลายไป ซึ่งเมื่อเขาได้เข้ามาทำงานที่บริษัทแห่งนี้เพื่อสืบหาความจริง แต่เขากลับได้มาพบกับความลับอันดำมืดของบริษัทบัญชีแห่งนี้แทน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Numbers นะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะฮะน่าสนใจแรกคืออะไรฮะน่าสนใจแรกก็คือว่ามันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ วงการของนักบัญชี ซึ่งโหไม่ค่อยได้เห็น การทำงานของสายงานนี้เลยนะครับ แต่ว่า มันเป็นนักบัญชีไม่พอเป็นนักบัญชีบวกพล็อตล้างแค้นครับ น่าสนใจไหมฮะ คือแค่นักบัญชีบวกการล้างแค้นคือมีคำถามในใจเลยว่าเฮ้ยมันจะออกมาแบบไหนวะแล้วแบบนักบัญชีจะมีบทบาทขนาดไหนที่สามารถมาล้างแค้นกันได้อ่ะอันนี้คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 คืออะไรฮะนักแสดงนำ2คนฮะคือนานๆทีนะครับเราจะเห็นว่าเขาแคสพระเอก2คนเข้ามาแสดงในเรื่องเดียวกันนะครับซึ่งเป็นพระเอกทั้งคู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะฮะซึ่งก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับก็จะมาแนะนำตัวละครกันก่อนเลย ซึ่งรอบนี้มาเลย4คนเพราะว่าแต่ละคนมีบทบาทที่สำคัญมากนะฮะคนแรกนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณคิมมยองซูนะครับหรือว่า L Walk Infinite นะฮะที่จะมารับบทเป็นตัวจางโฮอูนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะฮะก็คือเรื่อง Royal Secret Agent นะครับในรอบนี้ เขาก็จะมาเป็น นักบัญชีหนุ่มที่จบด้วยวุฒิม.ปลายและสอบเทียบเอานะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ได้จบมหาลัยแต่สามารถมาเป็นนักบัญชีได้ และที่สำคัญก็คือเขาได้มาเป็นนักบัญชีที่ทำงานในบริษัทที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆเกี่ยวกับบัญชีของประเทศด้วย โดยที่เขาก็มีจุดมุ่งหมายบางอย่างในการเข้ามาทำงานณที่แห่งนี้นะฮะ คนที่2นะครับนั่นก็คือคุณชเวจินฮยอกนะฮะที่จะมารับบทเป็นฮันซึงโจนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะนักแสดงคนนี้นะครับเพิ่งฝากผลงานล่าสุดนะครับก็คือเรื่อง Mr. Queen นะฮะออกน้อยแต่ออกเด่นนะฮะ <laughs> ซึ่งในรอบนี้เขาจะมาเป็นเรียกว่าเป็นลูกชายของท่านรองประธานของแทอิลการบัญชีนะครับก็คือบริษัทที่พระเอกเข้ามาทำงานแหละแล้วบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้แหละครับที่จะเรียกว่ามีความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับตัวพระเอกของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ คนที่3นะฮะนั่นก็คือคุณชเวมินซูนะครับที่รับบทเป็นตัวฮันเจกินนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือ Extra Curricular นั่นเองนะครับในบทของผู้จัดการอีตกใจเลยสิคนนี้นะฮะพอตอนแรกผมดูผมก็ตกใจเหมือนกันว่าอ้าวนี่คือผู้จัดการอีเหรอครับนี่ในรอบนี้เขาจะมาเป็นรองประธานของแทอิลการบัญชีครับแล้วก็เป็นพ่อของตัว ซึงโจด้วยนะครับและบอกเลยว่านี่แหละครับคือบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลที่อันตรายที่สุดในแทอิลการบัญชีนะครับ และคนสุดท้ายนะครับคนนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงให้ได้นะครับนั่นก็คือตัวยอนอูนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวจินยอนอานะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่อง The Golden Spoon นั่นเองนะครับในรอบนี้เธอก็จะมารับบทเป็นผู้ช่วยอาวุโสนะครับประจำสำนักงานนะของแทอิลการบัญชีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นที่เหมือนคนมาเป็นพี่เลี้ยงให้พระเอกด้วยนะครับในตอนที่พระเอกทำงานใหม่ๆนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือ 4 ตัวละครหลักนะครับของซีรีส์เรื่อง Numbers นั่นเองนะครับมาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับซีรีส์ Numbers นะครับก็จะเล่าถึงตัวจางโฮอูนะครับที่รับบทโดยคุณคิมยองซูนั่นเองนะครับ คือโฮอูเนี่ยเรียกว่าจะเป็นเด็กกำพร้านะครับที่ก็จำอะไรเกี่ยวกับอดีตของตัวเองไม่ได้เลยนะครับแล้วเขาก็ได้มาเจอคุณลุงคนหนึ่งที่มารับเลี้ยงเขาไว้นะครับซึ่งคุณลุงก็เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เรียกว่าได้เติบโตมาอย่างมีความสุขอย่างอบอุ่นกับคุณลุงนะครับแล้วคนที่เป็นเหมือนลูกๆของคุณลุงนะครับเขาจึงได้แบบเติบโตมาเหมือนมีครอบครัวใหญ่นะครับแต่แล้ววันหนึ่งนะครับในช่วงที่เรียกว่าอยู่ในขาขึ้นของบริษัทของคุณลุงฮะกลับต้องมาสะดุดฮะแล้วมาเจอกับวิบากกรรมครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าบริษัทของคุณลุงก็คือแทบจะถูกขายทอดตลาดไปเลยเพราะว่าบริษัทเนี่ย ถูกแจ้งว่างบการเงินไม่ดีครับแล้วทำให้บริษัทก็คือเหมือนล้มละลายอ่ะเข้าใจง่ายคือเหมือนล้มละลายไปเลยครับซึ่งมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่โฮอูมีคือพังทลายไปหมดเลยนะครับแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นภาพจำของเขาเลยว่าเป็นคนที่เดินเข้ามาทำลายชีวิตของเขาเนี่ยก็คือฮันซึงโจนะครับที่รับบทโดยคุณชเวจินฮยอกนั่นเองนะครับทำให้ตัวโฮอูของเราเนี่ยเรียกว่าหมายมั่นปั้นมือเลยว่า รอบนี้จะล้างแค้นให้ได้นะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของเด็กมัธยมคนหนึ่งไม่สามารถจะไปทำอะไรกับบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ได้เขาจึงตั้งใจครับที่จะสอบเป็นนักบัญชีเพื่อที่จะมาทำงานบริษัทแห่งนี้นะครับแล้วตามหาความจริงให้ได้ ซึ่งเขาสามารถเป็นนักบัญชีคนแรกที่จบเพียงวุฒิม.ปลายนะครับเพราะว่าเขาก็สามารถสอบเทียบได้เนาะแล้วก็มาสอบเป็นนักบัญชีได้แล้วก็ได้เข้ามาทำงานที่แทเอลการบัญชีที่ไอตัวซึงโจเนี่ยทำงานอยู่นะครับและเขาจึงได้เรียกว่าเริ่มปฏิบัติการล้างแค้นเพื่อตามหาความจริงทั้งหมดนะครับแต่ สิ่งที่เขาได้มาเจอในบริษัทของแทอิลการบัญชีครับแน่นอนครับเขาก็ได้มาเจอกับ เรียกว่า วิธีการทำงานและแนวคิดรวมถึงวิธีการที่ทำให้แทอิลการบัญชีกลายเป็นบริษัทอันดับหนึ่งครับมันมีวิธีการยังไงเขาได้เจอหมดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าดำปืดนะฮะเพราะว่ามันมีลูกเล่นและมันมีวิธีหลายๆอย่างที่สามารถทำให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยอยู่ก็ได้หรือจะไปก็ได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือทำให้เขาได้มารู้ความจริงหลายๆอย่างด้วยว่าบริษัทก่อสร้างของผู้มีพระคุณของเขาหรือคุณลุงของเขาเนี่ยที่มันต้องพังไปอ่ะมันเป็นแค่หนึ่งในหมากหนึ่งในเกมของ เรียกว่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทนี้ละกันทำให้เขาจึงเริ่มต้นที่จะมาแก้แค้นให้กับบริษัทนี้นะครับ คอนเซปต์ของNumbers ก็ประมาณนี้เลยครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่อง Numbers ไปทั้งหมด4ตอนแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องนึงที่สนุกเกินความคาดหมายมากๆเลยนะฮะสนุกยังไงครับคือ เรื่องนี้ เขาสามารถดึงบทบาทของนักบัญชีที่เรียกว่าปกติเราก็จะเจอว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นหน่วย support เป็นคนที่คอยทำตัวเลขต่างๆสรุปงบประมาณคอยปิดบัญชีให้แต่ละบริษัทใช่ไหมฮะแต่ว่ารอบนี้ เขาจะดึงเหล่านักบัญชีเนี่ยออกมาอยู่เป็นสนามด้านหน้าเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมาเล่าถึงบริษัทที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับบัญชีซึ่ง บริษัทเหล่านี้ครับสามารถนะครับที่จะส่งให้บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นได้เลยจากงบการเงินที่ดูดีมีกระแสเงินสดที่ดีภาพลักษณ์ที่ดีนู่นนี่นั่นครับส่งไปให้กับธนาคารหรือว่าผู้ถือหุ้น มันทำให้บริษัทเหล่านี้เติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเจอรายงานที่ไม่ดีครับ เจอเลขติดลบเจอนู่นเจอนี่ประเมินศักยภาพแล้วไม่ดีเนี่ยรับรองบริษัทบริษัทหนึ่งสามารถเจ๊งได้เลยทำให้ ในรอบนี้ นักบัญชีของเรื่องนี้ผมถือว่าเขามีอำนาจและมีศักยภาพพอๆกับอัยการทนายหรือเป็นตำรวจเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าความจริงจังของเรื่องนี้ก็คือสามารถทำให้บริษัทบริษัทหนึ่งคือเจ๊งได้เลยหรือสามารถกอบโกยเงินหลักหมื่นล้านได้เลยนะฮะทำให้ บทบาทของนักบัญชีในเรื่องเนี่ยคือมีอิทธิพลมากๆและเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหตัวร้ายของเรื่องเนี่ยจริงๆก็คือเป็นแบบรองประธานของบริษัทบัญชีเฉยๆนะแต่ว่าทำไมมันดูน่ากลัวจังนะฮะประเด็นที่2ก็คือเรื่องนี้เขาออกแบบความสัมพันธ์ของตัวละครได้น่าสนใจโดยเฉพาะการที่เขาแคส2พระเอกในเรื่องมานะครับก็คือคุณคิมมยองซูนะครับหรือว่าแอลนะครับแล้วก็ตัวคุณชเวจินฮยอกซึ่งแน่นอนครับในเรื่องตอนแรกเขาเปิดมาเลยนะว่าเหมือนคุณชเวจินฮยอกเนี่ยเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายนะครับซึ่งในเรื่องก็จะทยอยเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยก็ทำให้คู่นี้ครับต้องมาทำงานร่วมกันนะครับโดยที่พระเอกก็เรียกว่าต้องมาทำงานกับตัวซึงโจนะครับที่รับบทโดยคุณชเวจินฮอกอย่างจำใจนะครับซึ่ง ภาพเนี้ยผมก็เลยนึกถึงไอ้เรื่อง The Devil Judge เลยก็คือการที่ตัวเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เนี่ยมันจะมีความลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วตัวรุ่นน้องเนี่ยที่เข้ามาก็โอเคมาจำใจมาทำงานให้แหละแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือพยายามจับผิดอยู่ว่าคนนี้หรือเปล่ามันคือตัวการที่ทำให้ บริษัทของผู้มีพระคุณของเขาเนี่ยเจ๊งไป ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็เลยบอกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสองคนนี้ ซึ่งนอกจากเรียกว่าปมความแค้นที่เขาพุ่งมาถึงไอ้ตัวที่เป็นตัวซึงโจอยู่แล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครซึงโจมันมีความสัมพันธ์บางอย่างทางอ้อมกับตัวพระเอกของเราอย่างตัวโฮอูอีกนะฮะซึ่ง ในช่วงประมาณ EP ที่4เขาเฉลยแล้วแหละคือถ้าคุณดูจบถึง EP ที่4แล้วคุณจะเข้าใจแล้วแหละว่าเนื้อเรื่องมันจะเดินไปทางไหนนะครับแล้วก็ เมื่อมาดูพร้อมกับโปสเตอร์นะฮะดูพร้อมกับโปสเตอร์คุณจะเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือซีรีส์การล้างแค้นของ2พระเอกนะฮะแต่ว่าตัวละครหนึ่งเป็นพระเอกจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นตัวร้ายแอบเนียนมาหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะซึ่ง ต้องบอกเลยว่าในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยคำชมทั้งเรื่องของ คอนเซปต์ที่เขาดึงนักบัญชีขึ้นมาเด่นบทบาทของคู่พระเอก2คนที่เรียกว่ามีความสัมพันธ์อันซับซ้อนกัน แต่เรื่องนึงที่เรียกว่าก็ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือ เนื้อหาของเรื่องคือเนื่องจากมันเกี่ยวกับบัญชีครับมันทำให้ถ้าคนไม่ได้อยู่วงการการเงินหรือธุรกิจมาก่อนคืองงฮะ คืออย่างผมเนี่ยเรียกว่าห่างมาก <laughs> ห่างมากแล้วพอไปดูศัพท์แสงที่เขาใช้ในซีรีส์ปุ๊บคำถามคือเข้าใจไหมฮะ คือเข้าใจได้ไม่เต็ม 100% แต่ถามว่าพอจะดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องครับว่าสถานการณ์นี้บริษัทนี้ต้องการแบบนี้เขามีวัตถุประสงค์ในการทำแบบนี้แต่ว่าเราพอจะเข้าใจวัตถุประสงค์เขาแล้วเข้าใจว่าเขากำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่ ซึ่งมันทำให้ความสนุกของเรื่องก็อาจจะลดลงไปนิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้กระทบมากก็ยังดูสนุกอยู่ครับว่าตัวพระเอกจะสามารถแก้สถานการณ์ยังไงนะครับกับการทำงานที่ต้องมาอยู่ในแหล่งของศัตรูขนาดนี้นะครับซึ่งพอดูไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเริ่มจับหลักได้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มวน pattern อยู่ครับว่ามันก็ต้องการจะเรียกว่าเอาบริษัทนี้ไปขายต่ออะไรประมาณนี้โดยที่ก็จะพยายามหาทางทำให้บริษัทเนี้ยมันดูแย่ดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นประมาณนี้แล้วก็ไปหาพันธมิตรในการที่เอาบริษัทนี้ไปขายต่อประมาณนี้ซึ่งในภาพรวมของบริษัทของแทอิลการบัญชีเนี่ยคือทุกคนเป็นทางเดียวกันนะครับมันมีอยู่2ตัวฮะที่เรียกว่าพยายามจะขัดขวางสุดชีวิตเลยก็คือตัวโฮอูกับซึงโจก็คือ2ตัวเอกของเรานั่นเองนะครับมันจึงเป็นเรื่องราวที่ทำให้ไอ้2ตัวเอกตัวเนี้ยที่ทั้ง2คนนี้ก็คือยังไม่ใช่เป็นพวกเดียวกัน 100% ด้วยนะที่จะต้องมาร่วมมือกันในการจัดการกับบริษัทแทอิลการบัญชีนะครับหรือจริงๆก็คือถ้าเจาะจงเลยก็คือไอ้ตัวที่เป็น รองประธานของบริษัทแทอิลการบัญชีเนี่ยครับก็คือพ่อของซึงโจนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับมันทำให้ในเรื่องมันเลยเข้มข้นและดุเดือดมากๆเพราะมันเป็นสงครามที่สงครามการใช้จิตวิทยาสงครามการใช้ตัวเลขสงครามการใช้เอกสารต่างๆซึ่งไม่คิดว่าจะเดือดขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันครับว่าโอ้โหในการที่จะเป็นนักบัญชีคนหนึ่งมันยากขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทำออกมาดีมากแล้วผมบอกเลยนะลุ้นทุกตอนจริงๆไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าซีรีส์เกี่ยวกับนักบัญชีมันจะสนุกขนาดนี้นะฮะทีนี้ขอพูดถึงนักแสดงนิดนึงฮะในเรื่องนี้ผมว่าตัวละคร ที่เด่นๆเลยนะก็มันมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวหลักนะครับแต่ว่า คนที่ผมว่าเด่นจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่2คนเพราะว่าจากบทบาทของเขานะ ก็คือซึงโจกับพ่อของเขานั่นแหละครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันขออนุญาตพูดถึงแอลก่อน ผมว่าบทบาทของแอลรอบนี้ ถามว่าเป็นพระเอกที่เรียกว่าดูดีไหมผมว่าเป็นตัวละครที่ดูดีครับเป็นคนที่เก่งฉลาดมีไหวพริบเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะชอบครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องมาประชันกับ นักแสดงที่เป็นรุ่นพี่ที่เรียกว่ามีฝีมือจัดจ้านอีกคนหนึ่งอย่างชเวจินฮยอกเนี่ยมันก็เลยทำให้มันก็เลยมีความเขาเรียกว่ามันต้องต่อสู้กันเรื่องออร่ากันนิดนึงเหมือนกันว่าใครเด่นกว่าใครนะครับแต่ว่ากันด้วยความต่อสู้นี้เองครับมันเลยจึงเกิดเป็นเคมีหนึ่งขึ้นมาครับที่เราเรียกว่า bromance นั่นแหละครับทำให้เรื่องนี้เอาจริง การแสดงของแอลผมไม่ติด แต่ว่า เคมีที่เขามาเข้าคู่กับคุณชเวจินฮยอกเนี่ยผมว่าดีมาก <laughs> คือกลายเป็นว่าดีไม่ดีอาจจะเด่นกว่านางเอกด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งในเรื่องนี้ผมว่าแอลเขาสามารถเล่นเป็นนักบัญชีที่มีความตั้งใจมุมานะแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีในการแก้แค้นให้ได้เนี่ยผมว่า แสดงดีมากเลยนะครับแต่ว่าเสียดายว่าตัวละครเขามันเป็นเส้นตรงไปนิดนึงนะครับมันก็เลยรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่เรียบๆแหละครับแต่ว่าเน้นว่าได้แอลมาเล่นไงมันเลยดูเท่หน่อย แต่ว่าบทของคุณชเวจินฮยอกเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเพราะว่า เขาเป็นตัวละครที่มันมีความขัดแย้งในตัวเองหลายอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าอันนึงก็คือเนื่องจากเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของแทอิลการบัญชีด้วยเป็นลูกของรองประธานด้วยแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับบริษัท 100% และก็ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างครับทำให้เขาก็เรียกว่าพยายามที่จะต่อต้านพ่อเขาแล้วแหละแต่ว่าก็ มันไม่สามารถจะทำได้ไงทีเนี้ย พอเขาได้มาเจอไอ้เด็กหนุ่มหน้าใหม่อย่างไอ้ตัวโฮอูเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นความหวังอีกครั้งหนึ่งของเขาที่จะมาจัดการกับเรื่องที่เลวร้ายของบริษัทอะไรประมาณนี้และเช่นเดียวกันเขาก็มีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์บางอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับโฮอูอ้อมๆด้วยนะครับมันจึงทำให้ ความกระอักกระอ่วนเวลาเจอกับตัวโฮอูเนี่ยมันเลยพูดยากอยู่แต่ว่าสุดท้ายก็คือเขาต้องหาทางจะมาใช้ไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ให้ได้นั่นเองนะครับมันจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับตัวละครของตัว คุณชเวจินฮยอกนั่นเองนะครับ และก่อนจะไปถึงตัวละครสุดท้ายนะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวยอนอูนะฮะคือรอบนี้ ผมว่าโอ้โหออร่าคือจับเธอมากรัศมีนางเอกคือมาเต็มนะครับหลังจากเรื่องล่าสุดก็คือ The Golden Spoon ที่ตอนนั้นเล่นเป็นจริงๆก็เหมือนนางเอกนะ <laughs> จริงๆเหมือนนางเอกอยู่แต่ว่าบทเป็นนางร้ายนะครับแต่ว่ารอบนี้คือเป็นนางเอกที่น่ารักมากนะครับเป็นผู้หญิงเก่งมีความสามารถแล้วก็ เหมือนจะเป็นสายซึนนิดๆแล้วก็มาชอบพระเอกก่อนด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ที่ผมบอกพระเอกคือมันเป็นคนตรงไปตรงมาตั้งใจทำงานซื่อๆโง่ๆเลยฮะพอตัวนางเอกมันเหมือนกับนางเอกก็พยายามแอบมาจีบพระเอกก่อนประมาณนี้แต่ว่าพระเอกมันไม่รู้เรื่องครับมันตีมึนนะฮะทำให้คู่เคมีของคู่พระนางเนี่ยมันลุ้นตลอดเวลาเลยครับว่า love line ของคู่นี้มันจะไปจบไปทางไหนนะครับซึ่งผมบอกเลยนะเคมีดีมากแต่ยังสู้ bromance ของคู่ของ RL กับคุณชเวจินฮยอกไม่ได้จริงๆนะฮะ และคนสุดท้ายที่ต้องขอชมจริงๆคือตอนแรกผมลังเลที่จะรีวิวตัวละครนี้มากเลยครับแต่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้จริงคือตัวคุณชเวมินซูนะครับคือเขาเนี่ยจะเล่นเป็นบทรองประธานของเรื่องนะครับแล้วคือเป็นคนที่น่ากลัวมาก ผมไม่ค่อยได้เห็นผลงานของคุณชเวมินซูบ่อยๆเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องล่าสุดคือผมประทับใจมากก็คือเรื่อง Extra Curricular ครับเขาเล่นเป็นผู้จัดการ E คือถ้าเกิดคุณเคยดูเรื่องนั้นมาก่อนอ่ะคือคุณจะชอบการแสดงของเขามากเพราะว่าเป็นคนที่มีการแสดงที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเรื่องเนี้ย คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่มองหน้าแบบมองหน้า แล้วก็ โคตรน่ากลัว <laughs> คือแบบแค่เล่นงานสายตาคือน่ากลัวมากแล้ววิธีพูดวิธีการวางตัวของเขาคือ เป็นตัวร้ายที่น่ากลัวมากๆเลยที่ผมบอกเลยนะว่า ยังนึกไม่ออกเลยว่าคู่พระเอกของเราเนี่ยมันจะไปสู้เขายังไงนะต้องขอชื่นชมฝีมือการแสดงของคุณชเวมินซูจริงๆคือปรากฏตัวแต่ละครั้งคือน่าเกรงขามตลอดอ่ะ เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ผมว่าถ้าเป็นตัวร้ายก็คือเหนื่อยพระเอกอะครับประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Numbers นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวดราม่าแก้แค้นแนวธุรกิจหน่อยที่จะเป็นธีมหลักๆก็คือนักบัญชีหนุ่มคนหนึ่งที่จบวุฒิม.ปลายเนี่ยจะต้องมาแก้แค้นให้กับผู้มีพระคุณของเขาในบริษัทการบัญชียักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งโดยที่เรียกว่าเขาก็ไม่ได้แบบ หัวเดียวกระเทียมลีบอะครับก็คือจะมีเรียกว่าเป็นลูกชายของรองประธานที่ยังไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายดีฝั่งร้ายนะแต่ว่าก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันจึงต้องมาร่วมมือกันในการไปจัดการกับท่านรองประธานของบริษัทนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งคุณจะได้เจอกับเนื้อหาการบัญชีแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าสนุกต้องขอยืนยันเลยว่าสนุกจริงๆนะครับและบอกเลยว่า คู่เคมีของคู่พระนางของเรื่องนี้คือดีมากนะฮะระหว่างแอลกับคุณยอนอูคือดีมากผมชอบคู่เคมีของคู่นี้มากเลยนะครับแต่ว่าที่ชอบมากกว่าก็คือคู่เคมีของคุณแอลกับคุณชเวจินฮยองนั่นเองนะครับที่เป็น bromance ที่ถ้าคุณเคยดู The Devil Judge อะผมว่ามันจะมีความประมาณนี้นิดนึงเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดคุณชอบก็คือชอบไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Numbers นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Numbers นะครับซีรีส์นี้นะครับตอนนี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ VIU นั่นเองนะครับทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับและถ้าชอบมากๆนะครับหรืออยากสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย